สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ ก่อนจะส่งงานช่างวัดก็ มาอัปเดตงานให้ชมเหมือนทุกๆครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมีงานส่งอยู่ สองเล่มนะครับ แล้วก็จะ เอางานสเปคใหม่มาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูงานเล่มแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานสั่งทำนะครับ เป็นงานมีดแลมโบ้นะครับ มีดแลมโบ้ ขนาดใบมีด สิบจุดห้า นิ้วนะครับ สันหนา สิบ มิลนะครับ สันแกะลายนะครับ ด้ามประกบ ฟูลแทงไม้พยุงนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าสั่ง พิเศษมาเป็นสันหนา สิบ มิลนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่กิโลกว่านะครับ เล่มนี้ นี่นะครับ พร้อมงานซองคายเด็กนะครับ นี่นะครับ สันหนา สิบ มิลครับผมพร้อมซองคายเด็กนะครับ ก็จะพร้อมเดินทาง ไปหาพี่ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนราคาเล่มนี้ราคาอยู่ที่ถ้าเป็นงานสั่งทำก็อยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมซองคายเด็กนะครับ ถ้าเป็นสเปคปกติสันหนา หกมิล ห้าถึงหก มิลก็อยู่ที่ราคา สามพัน บาทนะครับ แต่ว่าเล่มนี้เป็น งานสั่งทำหนาพิเศษนะครับ สันหนา สิบ มิลนะครับ ก็ราคาจะเพิ่มขึ้นตามความยากง่าย แล้วก็ตามต้นทุนที่ผลิตนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มถัดไปนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นงาน มีดเหน็บคออินทิกันนะครับ พร้อม ซองคายเด็กนะครับ ซองคายเด็กแบบใส่หูร้อยเข็มขัดแบบหนังแท้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเล่มกันครับ เล่มนี้ก็ความยาวจะอยู่ที่ ความยาวใบมีดที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ขัดผิวกระจกให้ทั้งใบนะครับ สันกกนี่หนา แปด มิลนะครับ ไล่เรียวปลายเป็น คออินทิเกลนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ ใส่โมเสสให้หนึ่งจุดนะครับ นี่นะครับ ก็งานพี่ลูกค้าสั่งเอาไว้ก็พร้อมส่งในวันพรุ่งนี้นะครับ งานสเปคนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจสั่งทำก็สามารถ ทักทายเข้ามานะครับ เดี๋ยวช่างวัดจะวางลิงก์ วางลิงก์ไลน์หรือว่าเป็นลิงก์ของเพจซองหนังแท้ ดี ไอ วาย by ช่างวัดเอาไว้นะครับ ก็สามารถกด ที่ลิงก์แล้วก็ ทักเข้ามาสอบถามมาสั่งงาน ได้นะครับ นี่นะครับ สเปคนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ มีดเหน็บคออินทิเกลนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้งานตรงตามภาพนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกเล่ม มาดูเล่มถัดไปนะครับ ก็จะเป็นงานตัวใหม่ที่ช่างวัดทำออกมานะครับ ก็จะเป็นงานมีด มีดมาเชเต้นะครับ ขนาดใบมีด สิบสอง นิ้วนะครับ นี่นะครับ เป็นงานเหล็กผานไถนะครับ ขนาดสัน ห้า มิลนะครับ ใบมีด สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยก็ด้ามจะเป็นด้ามแบบอัดหนังแท้นะครับ ใส่กาดทองเหลืองนะครับ ปิดท้ายด้วยทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ เป็นงานตัวใหม่ที่ผลิตออกมานะครับ ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ พร้อมซองไข่เด็กนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าช่างวัดจะทำการทดสอบมีดสเปคใหม่ให้ชมนะครับ เป็นมาเชเต้เล่มนี้นะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วจะลองใช้งานหนักๆ ให้ชมกันว่าด้ามที่เป็นด้ามหนังแบบนี้จะสามารถซับแรงได้ดีเหมือนด้ามไม้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ สเปคงานก็จะประมาณนี้นะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจก็จะมีงานว่างอยู่สี่เล่มนะครับ ก็ทำด้ามทำซองเสร็จก็สามารถส่งสามารถส่งงานได้เลยนะครับ ก็หากต้องการจะสั่งงานก็ทักเข้ามาสั่งจองได้เลยนะครับ เป็นงานเป็นงานสั่งนะครับ มีใบอยู่สี่เล่มนะครับ ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสั่งจองเอาไว้ได้เลยนะครับ ช่างวัดทำเสร็จก็สามารถส่งได้เลยนะครับ ราคา สามพัน บาทนะครับ พร้อมซองไข่เด็ก นี่นะครับ ดูกันชัดๆอีกครั้งก็เป็นงานอัดหนังแท้นะครับ นี่นะครับ คิดว่าการใช้งานน่าจะตอบโจทย์พอสมควรครับ ขนาดน้ำหนักแล้วก็สรีระก็น่าจะใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงจะลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันจะทดสอบเล่มนี้ให้ชมกันนะครับ ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ